สวัสดีครับ ก็พบกันตอนเช้าเหมือนเช่นเคยนะครับสำหรับผู้ที่ฟังสดๆตอนที่คลิปนี้ Public นะครับ ก็เป็นช่วงเวลาตอนเช้าตอนเดินทางไปทำงาน วันนี้ผมได้เตรียมบทความน่าสนใจมาให้กับ ทุกคนเหมือนเดิมนะครับ บทความที่ผมเลือกมาวันนี้มาจาก entrepreneur ชื่อบทความว่า Six Things Successful People Do Before 9 a.m. นะครับ ก็คือ 6 สิ่งที่ คนสำเร็จทำก่อน 9 โมงเช้า เขาได้เริ่มต้นบทความ ด้วยคำถามว่าคนสำเร็จทำอะไรกันบ้างนะครับ ในเวลาช่วงเช้า ก่อนที่พวกเขาเนี่ยจะเข้าทำงานแล้วก็ทำกิจกรรมต่างๆ ยาวต่อไปตลอดทั้งวัน ผู้เขียนบทความนี้เขาก็ได้สรุปออกมาอยู่ด้วยกันทั้งหมด 6 ข้อนะครับ ก็ข้อแรกที่เขาได้ระบุถึงก็คือเรื่องของการออกกำลังกาย อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ จริงๆก็ค่อนข้าง make sense อยู่แล้วเราอาจจะได้ฟังกันมาพอสมควรนะครับเกี่ยวกับเรื่องนี้เขาบอกว่า บางทีเนี่ยนะครับคุณอาจเคยได้ยินประโยคเกี่ยวกับเรื่องของความสำคัญของ ร่างกายและจิตใจนะครับ ในนี้เขาใช้ว่า healthy body healthy mind นะครับ มันจึงเป็นสิ่งจำเป็นในการดูแลสุขภาพตัวเอง นะครับเขาบอกว่าหลายคนเนี่ยคนที่สำเร็จหลายคนเนี่ย เลยตัดสินใจที่จะใช้เวลาในตอนเช้าครับในการออกกำลังกาย ก่อนที่ความผิดชอบต่างๆตลอดทั้งวันเนี่ยจะเริ่มต้นขึ้น อะไรก็ได้นะครับเขาบอกว่ามันไม่จำเป็นจะต้องเป็นอะไรที่เป็นกิจกรรมที่มันหนักหน่วงอาจจะเป็นแค่เรื่องของการจูงสุนัขเดินเล่นก็ได้นะครับ การวิ่ง การปั่นจักรยาน กิจกรรมที่ทำให้ร่างกายของคุณมีการเคลื่อนไหว เน้นเรื่องนี้นะครับเน้นเรื่องของการเคลื่อนไหวก็คือ get your body moving มันไม่ได้แค่จะทำให้ คุณรู้สึกดีแต่ว่ามีผลการศึกษาแสดงให้เห็นว่าการออกกำลังกาย สามารถยกระดับการทำงานของสมอง แล้วก็นั่นเนี่ยเขาบอกว่า มันอาจช่วยทำให้คุณมีความเฉลียวฉลาดมากขึ้นในการทำงานด้วยนะครับ ถัดมา อย่างที่2ที่คนสำเร็จจะทำก่อน 9 โมงเช้า ก็คือเรื่องของ eat something ก็คือการรับประทานอาหาร ถ้าคุณเป็นคนที่มีงานเยอะ แต่มีเวลาน้อยครับ เขาบอกว่าการรับประทานอาหารที่ดีต่อสุขภาพในมื้อเช้าเนี่ย มันอาจจะเป็นสิ่งสุดท้ายที่คุณเคยนึกถึงเลยก็ได้นะครับในช่วงที่ผ่านมาเพราะคุณยุ่งที่จะทำโน่นทำนี่ แต่ว่าในแง่ของการทำงานให้ออกมามีประสิทธิภาพเนี่ย เขาบอกว่าการรับประทานอาหารเช้าเป็นสิ่งจำเป็นนะครับ การที่คุณไม่ทานอะไรเลยในตอนเช้าเนี่ยเป็นสิ่งที่ไม่สมควร ถ้าคุณไม่ทานอะไรเลยโอกาสที่คุณ จะหิวแล้วก็เดินไปซื้อโดนัทกินตอน 10:30 นเนี่ยก็มีความเป็นไปได้สูงซึ่งมันอาจจะเป็นอาหารที่ไม่ได้มีประโยชน์ต่อร่างกาย แล้วคุณจะมีความคิดที่เฉียบคมในการทำงานได้อย่างไร หากคุณต้องการมีความคิดที่โลดแล่นในการทำงานนะครับ บทความนี้เขาก็เน้นย้ำว่าคุณควรจะแบ่งเวลารับประทานอาหารในมื้อเช้าด้วย ถัดมาครับก็คือให้คุณใส่ใจ ในเรื่องที่จำเป็นนะครับ การที่จะเอาผ้าไปซัก การที่จะพาหมาไปเดินเล่น หรือว่าการจะห่อข้าวไปทานมื้อกลางวันด้วย ทุกๆคนล้วนมีสิ่งต่างๆ ที่จะต้องทำเป็นเรื่องของตัวเองนะครับ เขาบอกว่าให้คุณเนี่ยทำมันตั้งแต่เนิ่นๆในตอนเช้า นะครับ คุณจะได้มีเวลาทำสิ่งนั้นโดยไม่ต้องเร่งรีบครับ คุณสามารถค่อยๆทำไปได้ ค่อยๆใช้การจดจ่อคุณทำมันอย่างรอบคอบ อย่างมีสติได้ จริงๆในทางจิตวิทยาเนี่ยมันคือการทำงานแบบ single task นะครับ ซึ่งเราต้องบอกว่า อะไรที่เราฝึกบ่อยๆนะครับ อะไรที่เราฝึกบ่อยๆเนี่ย เราจะชำนาญในเรื่องนั้น เพราะฉะนั้นถ้าคุณฝึกให้สมองทำงาน แบบ multitask ก็คือทำหลายๆสิ่งพร้อมกัน สมองก็จะชำนาญในเรื่องนั้น เวลาคุณอยากจะพยายามจดจ่อ กับบางสิ่งบางอย่าง ก็อาจจะทำได้ไม่ง่าย เพราะว่าสมองเคยชินกับการ multitask นะครับเขาก็เน้นย้ำครับว่าถ้าคุณตื่นเช้ามา แล้วคุณทำสิ่งเหล่านี้ก่อน คุณจะได้ไม่ต้องรีบครับ ก็จะได้ทำไปเรื่อยๆเป็นการฝึกสมองให้ทำงานในแบบ single task ทำทีละอย่างไป เขาบอกว่า เพียงการเปลี่ยนแปลงแค่เล็กๆน้อยๆนะครับ ก็สามารถส่งผลกระทบที่ยิ่งใหญ่ต่อคุณได้นะครับ It's small change that can have a massive impact on your career เป็นคำพูดที่เรียบง่ายแต่ก็ ชวนคิดได้ดีนะครับ อย่างถัดมาครับก็คือ ข้อที่ 4 แล้วเนาะ เขาบอกว่า ให้คุณ ทำงานที่ ยากๆก่อนก็คือ ให้จัดการงานที่ยากๆก่อน หลายคนครับอาจจะมีพฤติกรรมผลัดวันประกันพรุ่ง เขาก็บอกแทนที่คุณจะผลัดวันประกันพรุ่งมันออกไปเรื่อยให้คุณเริ่มต้นทำมันเลยครับ แต่ว่าเริ่มต้นทีละน้อยๆก่อนก็ได้ วิธีการคือเขาแนะนำว่าให้ทำงานยากๆก่อน เวลาจัดตารางงานของคุณเนี่ยครับ ให้เลือกงานที่ยากๆเข้ามาก่อนในตอนเช้า เพราะว่า ในช่วงเช้าเนี่ยคุณจะมีพลังงานมากที่สุด แล้วก็มีความสดชื่นมากที่สุด มันเหมาะ กับการที่จะรับมือกับงานหรือโครงการยากๆ เขาบอกว่าแล้วคุณจะต้องประหลาดใจนะครับ You will be amazed at how much lighter it makes you feel for the rest of the day นะครับ คุณจะต้องประหลาดใจว่าการทำแบบนี้มันช่วยทำให้งานของคุณง่ายขึ้นนะครับ แล้วคุณก็จะรู้สึกโล่งอกโล่งใจได้ทำให้คุณได้พักผ่อนนะครับ ได้ในที่สุดเนาะ แล้วที่สำคัญก็คือมันจะลดการสั่งสมความเครียดให้กับคุณอีกด้วยนะครับ ถัดมาข้อที่ 5 ครับ ก็คือการ learn something เป็นเรื่องที่จริงแท้แน่นอนของความสำเร็จระยะยาว คุณจำเป็นต้องมีความมุ่งมั่นในการเรียนรู้ตลอดชีวิตนะครับ มันไม่มีจุดที่บอกได้ว่าคุณเรียนรู้พอแล้วหรือยัง การเรียนรู้ช่วยยกระดับจิตใจ แล้วก็ปลดล็อกคุณในการทำงานได้ มันเป็นสิ่งสำคัญมาก ในพื้นที่ของการทำงานนะครับ เพราะว่าสิ่งต่างๆเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา สุดท้ายครับ ข้อที่ 6 ก็คือ make a plan ก็คือการวางแผนนะครับ เวลาที่เหมาะแก่การวางแผนมากที่สุดเขาบอกว่ามันคือตอนเช้าครับ ก่อนที่ความรำคาญใจหรือบางสิ่งบางอย่างจะทำให้คุณวอกแวก มันคือช่วงเวลาของการพิจารณาเป้าหมายในแต่ละวันว่ามีงานสำคัญอะไรบ้างที่คุณจะต้องทำให้มันเสร็จ ในการวางแผนในแต่ละวันเนี่ยบทความนี้เขาบอกว่าควรตั้งอยู่บนพื้นฐานของความเป็นจริงด้วยนะครับ อย่าได้จัดเตรียมรายการที่ต้องทำแบบยาวจนเป็นหางว่าว หรือว่ากำหนดงานให้กับตัวเองจนล้น มากเกินไปจนเกิดความเครียด ควรเตรียมเวลาพักให้กับตัวเองด้วย นั่นหมายความว่าวันนี้คุณอาจจะเตรียมงานไว้ มีแผนทำสัก 5 อย่าง แต่ 5 อย่างเนี่ยคุณจะต้องจัดเตรียมเวลาการพักเบรกให้กับตัวเองด้วย วางแผนให้เหมือนกับคุณวางแผนการเดินทางไปต่างประเทศนะครับ เขาแนะนำไว้อย่างนั้น ว่าคุณเนี่ยมีอิสระที่จะออกแบบเส้นทางอย่างไรก็ได้นะครับ การวางแผนของคุณเนี่ยโครงสร้างของแผนของคุณเนี่ย จะช่วยทำให้คุณเนี่ยยังอยู่บนลู่ทางที่ถูกต้อง แล้วมันก็จะทำให้คุณทำงานนั้นได้อย่างราบรื่นอยู่ในลู่ทางที่เหมาะสม เสร็จตามเวลา แล้วเป็นยังไงครับ คุณเองก็มีความสุขด้วยนั่นเอง หวังว่าบทความนี้จะมีประโยชน์กับทุกคนนะครับ สำหรับใครที่อยากจะเพิ่มความ productive ให้กับตัวเองนะครับ ก็ อยากจะเป็นคนสำเร็จที่มากขึ้น อันนี้ก็เป็นตัวอย่างของ 6 สิ่งที่คนสำเร็จเขาทำกันก่อน 9 โมงเช้านะครับ ก็ลองนำไปประยุกต์ ทำกันดูได้นะครับ ก็ขอบคุณที่ ติดตามพอดแคสต์นี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยว มาพบกันใหม่ในพอดแคสต์ EP หน้า นะครับ ก็ขอให้ทุกคนเดินทางไปทำงานด้วยความปลอดภัย แล้วก็ enjoy กับการทำงานตลอดทั้งวัน สวัสดีครับ